สวัสดีครับ วันนี้เราพามากินกันอีกแล้ว เราก็อยู่กันที่ละแวกย่านวัชรพลบอกเลยว่าแถวบ้านพี่เกียเมื่อ สิบ ปีก่อนพี่เกียมาดูบ้านก็มากินร้านนี้ ผ่านมา สิบ ปีก็ยังกินร้านนี้ถือว่าเป็นร้านประจำของพี่เกียเลย เราเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างบอกเลยว่าหลากหลายมากของเยอะมาก แล้วก็อร่อยไป น้องปูสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงรอพี่นานไหม
อ๋อไม่นานครับพี่
อ่าคราวนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าจริงๆแล้วพี่เป็นขาประจำร้านนี้ วันนี้ก็อยากจะแบบว่ามากิน เพราะว่ามันยอมยอมรับว่าอร่อย เพราะว่ากินมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ
ครับ อ่าครับผม
นะครับคราวนี้พี่อยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วร้านนี้เนี่ยบอกทางคนทางบ้านนิดนึงว่า มีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูนี่เราแยกหม้อกันปะ
จะแยกหม้อครับ
เพราะฉะนั้นก็คือสบายใจคนที่แบบไม่ทานหมู ก็ทานเนื้อได้อย่างสบายใจ
ฮะ ใช่ครับ
คนที่ไม่ทานเนื้อ ก็ทานหมูได้อย่างสบายใจด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วนะ
ประมาณยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีเนาะต้องอร่อยไม่อร่อยขายไม่ดีมายาวนานขนาด
ฮะ ครับ
อ่ะเราไปดูอย่างอื่นมีอะไรอีก
ข้าวหมูทอดกระเทียมครับ
อ่าหมูทอดกระเทียม
ครับผม
อันนี้ก็คือทอดทอดต่อวันเยอะไหมครับ
ประมาณสิบห้าโลครับ
สิบห้าโลต่อวัน
ครับผมใช่
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรือวันหยุด
ก็ยี่สิบอัพ
ยี่สิบอัพโหยี่สิบโลเลยนะหมูอ่ะอันนี้ก็คือจะกินเป็นกับเปล่าๆก็ได้
ครับผม ได้ครับ
จะราดข้าวก็ได้
ใช่ครับ
น้ำจิ้มก็จะเป็น
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาใส่มะนาวด้วยเนอะเดี๋ยวดูพริกสิ
ใช่ครับลูกค้าจะติดใจพริกน้ำปลาที่นี่มากครับ
เออเออดู
ต่อไปก็เป็นขนมจีนน้ำยาปลาช่อนครับ
อืมพี่คนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ ก็หลังๆนี่ขนมจีนจะกลายเป็น signature ของร้านแล้ว <chuckles>
ใช่ใช่เพราะจะบอกว่าขนมจีนที่เนี่ยข้นคลักมากดูสิเนี่ยปลาช่อนล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับก็คือไปเลือกสดๆจากตลาดเลยฮะหาเดินหาร้านเลย
นี่ว่า อืมวันหนึ่งใช้ปลาช่อนกี่ตัวครับอย่างเงี้ย
ประมาณสิบกว่าโลอะครับ
สิบกว่าโลใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ขายหม้อวันหนึ่งเนี่ยถึงหม้อมาหม้อเบ้อเร่อเท่อขนาดเนี้ยครับพี่ว่ามันเยอะนะ
ก็วันธรรมดาประมาณสองหม้ออะครับ
นี่วันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเยอะกว่านี้สิประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับก็ประมาณสามหม้อได้ครับ
สามหม้อ ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็จะเป็นลูกชิ้นปิ้งครับ
ลูกชิ้นปิ้งใช่ไหมครับอันนี้ก็คือมีทั้ง
หมู
ลูกชิ้น
เนื้อ
หมูเนื้อ
เอ็นหมูเอ็นเนื้อ
เอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นที่เนี่ยเด็ดมากๆคือลูกชิ้นเอ็นก็คือมันเป็นเอ็นจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
บางร้านเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกระดูกอ่อนผสม
ครับผม
ซึ่งมันไม่อร่อย
ฮะ
คือลูกชิ้นเอ็นมันควรจะต้องเป็นลูกชิ้นเอ็นถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ลูกชิ้นกระดูกถูกไหม
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดข้าวผัดครับ
อืม ตรงนี้คือโซนที่เป็นผัดไทยกุ้งสดกับข้าวผัดตรงนี้มายังไงเนี่ยอยู่ดีๆมาขายผัดไทยกับข้าวผัดปู
ใช่ครับ อ๋อ พอดีคุณป้าเขาเป็นกุ๊กอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับสิบกว่าปีแล้วทีนี้เขาเกษียณตัวเองออกมาแล้วทีนี้เขาอยากมาช่วย
อืม อืม
เขาก็เลยทำใช่ครับ
ก็เลยมาเปิดตรงนี้ พี่อยากทำด้วยอยากกินฝีมือตัวเอง
ได้ครับผม
มีคนสอนพี่ป้าพี่อยากทำอ่ะ
มีครับเดี๋ยวให้คุณป้าแนะนำให้เลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวฝากไว้ที่คุณป้าใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปเข้าไปหาคุณป้าก่อน
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ไม่กวนน้องปูแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะได้ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วไงฝากเตรียมอาหารให้พี่หน่อย
ได้ครับ
สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณป้ากำลังทำผัดไทย
ค่ะ
ทำยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
เดี๋ยวผมขอทำสักจานได้ไหมอะป้า
ซอย ได้ค่ะ
ผมอยากทำได้อย่างนี้จังอะโอเค เริ่มต้นจากใส่น้ำมันก่อนนะครับ
น้ำมันนิด นิดเดียวค่ะครึ่งเดียวค่ะ
ประมาณนี้นะ โอเค
ใส่น้ำมัน
ใช้ไข่เป็ดเนาะอันเนี้ยฮะ
ไข่เป็ดค่ะ
ทำไม่เป็นว่ะ
โอเค ใช้ได้เลย
พี่เกียร์ทำก็ใช้ได้นะ แค่ต้องมาขอสูตรน้ำซอสของคุณป้าเท่านั้นเอง
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหนฝีมือพี่เกียร์เด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเจอกันจ้า อ่า ตอนนี้อาหารเตรียมไว้เต็มละ แล้วแขกรับเชิญก็พร้อมแล้วด้วย จะบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้บ้านมาไกลมาก คือบ้านนางอยู่ไกลจากร้านมากที่สุดในโลก พร้อมจะพบกับนางหรือยัง ได้ยินเสียงนางหรือยัง จำได้หรือเปล่าว่านางคือใคร อ่ะไปดูตัวนางเป็นๆดีกว่านางคือใครจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่เกียร์ค่ะ
เออถามนิดนึงสิทำไมชอบหัวเราะแบบเสียง
ไม่อันนี้มันเป็นแบบอ่ะเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ไม่รู้นะเป็นอย่างนี้แต่เด็กแล้วพี่เกียร์เป็นเด็กแบบชอบหัวเราะอ่ะเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีทั้งคนชมและคนด่าคนชมก็คือบอกเออตลกดีฟังแล้วขำดีบางคนก็จะรู้สึกว่าอีนี่หัวเราะอะไรน่ารำคาญมากตอนเด็กๆอ่ะครูจะมาตีใช่ไหมแล้วเราก็หัวเราะจะทำให้ครูอะตีหนักกว่าเดิมหาว่าหัวเราะเยาะเขาอะไรอย่างเงี้ยเออตอนเด็กๆเป็นอย่างงี้
เอกลักษณ์ อืม อืม อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อเหรอ อืม อืมแต่จริงๆแล้วอะนางไม่ได้เฟกจริงนะคือตอนแรกอะอย่างที่บอกอะรำคาญนางมากบอกว่าจัดรายการอะไรว่าหัวเราะตลอดเวลาฉันจะฟังเพลงแต่พอแบบพอมารู้จักนางจริงๆเออนางเป็นอย่างนี้จริงๆว่ะไม่ได้เฟกไม่ได้เฟกหัวเราะตลอดเวลาเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
ค่ะ เออหัวเราะตลอดเวลาเออใช่ เป็นคนอารมณ์ดีไม่ค่อยแบบว่าซีเรียส
อืมอืม แต่ว่าวันนี้พี่ลากด้ามาด้วยเนี่ย
ค่ะ
ด้าเขาทำรายการอาหารของด้า
ใช่
พี่ก็ทำของพี่แต่พี่ไม่สนใจฉันจะเอาด้ามากินข้าวด้วย
ค่ะ โอเค ไม่เรื่องกินน่ะเรื่องใหญ่สำหรับด้าพี่เกียร์ดีใจมากที่พี่เกียร์ชวนมากินข้าวและที่สำคัญร้านเนี่ยไกลบ้านมาก
อ่าอ่า ใช่ป่ะขับรถมากี่ชั่วโมง
ขับรถมาสามนาที <laughs> ไม่ถึงสามด้วยซ้ำอ่ะ
<laughs> เออเพราะบ้านเราก็อยู่ใกล้กันบ้านเราจะอยู่แถววัชรพลตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย่ดารุมาร้านนี้เขาเปิดมากี่ปี
ถูก ใช ไม่รู้
พี่ถามมาเขาตั้งแต่สมัยรุ่นแม่เลยนะยี่สิบห้าปี
อ๋อเหรอ
เปิดก่อนพี่เกิดอีก
อุ้ยตายได้ยังไม่เกิดเลยตอนเขาเปิดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่กินยังกินยัง
นี่ลูกชิ้นที่นี่เด็ดมากเลยนะ เป็นแบบว่าลูกชิ้นด้าด้าชอบลูกชิ้นเอ็นเนื้อรสแบบ
อืม ใช่
อร่อยแบบอร่อยที่สุดในสามโลกเลยอ่ะ
คือจริงๆทั้งเอ็นเนื้อเอ็นหมูเขาอะที่พี่ชอบเนี่ยเมื่อกี้พี่ก็คุยกับน้องปูเจ้าของร้านพี่ก็บอกว่าปกติไปกินลูกชิ้นเอ็นร้านอื่นมันจะแบบเหมือนมีกระดูกอ่อนกรุบๆอะ
ค่ะ น้องปูที่เป็นผู้ชายคนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ชอบไหม
นี่เขามาถึงปุ๊บครั้งแรกจำได้เลยเขามาขอถ่ายรูปกับด้า
อ่าอ่า ใช่ไหม
เออเขาบอกดูอยู่เอ้ยเป็นแฟนรายการ
ปริมนี่ปริม อืม นั่นไงอันนี้ส่งของด้าพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่พี่พาด้ามาเป็นแขกรับเชิญเขาบอกโอเคครับด้า จริงๆแล้วไม่ได้สนใจฉันเลยเขาสนใจด้าอะไรอย่างนี้
ค่ะนี่ชิมเลยมาพี่เกียร์ได้หิวแล้วอะ
ใช่เพราะเพราะจริงๆเราคุยกันเยอะมากนะ
เออค่ะ
อ่ะเรามาเริ่มจากอะไรก่อน
เราเริ่มจากเกาเหลาก่อนมะ
ได้ได้
เป็นเมนูเด็ดของที่นี่พี่เกียร์กินเนื้อไหมคะ
พี่ พี่ทานได้ทุกอย่างค่ะทุกทางร้านนี้มีอะไรที่พี่ไม่ทานบ้าง
เออ
อ่ามาดูกัน
นี่เกาเหลาเนื้อนะคะซึ่งน้ำซุปเขาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องปรุงก็ได้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบไม่ได้รสจัดจ้านมาก
มามามา อืม ใช่เพราะรสชาติกำลังดีเห็นไหมพี่เตรียมช้อนแบบเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ต้องใช้ช้อนกลางเนาะ
ด้าด้ารังเกียจพี่ไหมคะ
ไม่รังเกียจพี่พี่เกียร์เสี่ยงไหมคะ
งั้นพี่จ้วง ไม่ไม่ไม่
แต่ด้าเสี่ยงนะ
เอาตายละ เฮ้ยตายแล้ว
อืมเป็นไงอันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลย
เลิศ
รสเนอะไม่ต้องปรุงก็ได้แล้วอะ
เนี่ยเดี๋ยวเธอดูนี่เดี๋ยวพี่หนีบให้ดูจะให้ดูว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยก็ชิ้นใหญ่
อืมนี่ใช่ไหมเออ
เนี่ยเนี่ยดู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  เนี่ยเห็นไหม
นี่ดูสิชิ้นเบ้อเร่อเลย
แล้วถ้าจะให้เด็ดนะด้า คนชอบกินเนื้อมันต้องเนื้อติดมัน
แล้วไม่หวงของเนื้อใส่มาเต็ม
มาก อย่าเพิ่งคอมเมนต์เลยจ้ะเอาเป็นว่าเรากินก่อนดีกว่ามา
ชิมเลย รสมาก
อันเนี้ยหมูตุ๋นอลังการเหมือนกันเนี่ยดูสิเห็นไหมที่ปลื้มปริ่มเนี่ยคือเป็นคนชอบกินตับมากเห็นไหมฮะ เขาลวกกำลังดีอ่ะคือแบบไม่แข็งคือจริงๆที่เป็นคนชอบกินแบบแข็งๆเพราะพี่กลัวเลือด
เป็นไง อืม
แต่อันนี้คือไม่แข็งจะถามว่าเลือดไหมไม่เลือด
อืม
เนื้อนุ่มแล้วบอกเลยว่าหมูกับเนื้อน้ำซุป เลิศเหมือนกัน
ใช่รสชาติเหมือนกันค่ะ
รสชาติดีกำลังดีคือแบบถ้าเกิดใครไม่ชอบกินแบบปรุงๆนะ
อืม
กินแบบสดๆเพียวๆแบบเขาเรียกเชงเชงภาษาจีน
อ๋อจริงๆคือกินแบบ
เจี่ยเชงเชงอะไรอย่างนี้
เจี๋ยเชงเชงแปลว่ากินแบบ
กินแบบใสๆคล่องคออะไรอย่างนี้
อ๋อ คือมาที่เนี่ยถ้าคนที่ชอบกินเนื้อ
อืม
ควรจะสั่งลูกชิ้นเขามีทั้งลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นแบบเอ็นเนื้อ
อืมอืมอืม เอ็นเนื้อแล้วก็
อืม
เนื้อล้วน
อืม ด้วยความที่เอ็นมันแบบกรอบกรุบกรอบมาก
มันไม่ใช่กระดูกอ่อนมันคือเอ็น
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเอ็นจริงๆแล้วก็
อืม
น้ำจิ้มเขาเด็ดมากพี่เกียร์
ใช่ใช่เวลาพี่ซื้อกลับบ้านนะลูกชิ้นพวกนี้นะพี่จะบอกเขาบอกว่าขอน้ำจิ้มเยอะๆคือเป็นตัวกินน้ำจิ้มไง
เนี่ย ใช่ใช่จริงๆน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
เออเออคือจริงๆไม่เผ็ดมากด้วยนะเด็กกินได้นะอืม
อืม รสมาก เนี่ยกินแค่นี้ก็อยู่ละ เนาะ
อันอื่นไม่กินแล้วใช่ไหม
ลองกินสิคะแหม
อืม
อืม เป็นไง
โหมันหนึบนะ
อืม
เนื้อแน่นมากอะลูกชิ้นอะ
อ่า
เมื่อกี้อะด้าด้ามาไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
พี่อะลงมือทำกับข้าวให้ด้ากินหนึ่งจาน
จริงเหรอ
จริงๆผัดไทยจ้า
นี่คือฝีมือพี่เกียร์เหรอ
ถูกต้องผักสดสด
ไหนขอดูหน่อย จริงอ่ะ
ผักสดสดใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูลองดูอ่ะลองดูดีงามไหมอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะ
กินเลยดีกว่า
แล้วมันต้องคลุกก่อนเนาะ
อ่ะ
นี่รสค่ะ รายการอื่นเขาจะชิมกันนิดๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ
อืม
เพราะด้ามาเนี่ยทุกที
แล้วดูตากกันเนี่ยเห็นไหมคือไม่ได้เกรงใจ ตากล้องเลยนะ
จริง
ชิมดูชิมดู
อืม
นี่ผัดสักพักแล้วนะ
อืม อืม
ไม่เละไม่ขึ้นอืด เส้นเหนียวไหม
จริงด้วย กำลังดีเหนียวนุ่มกำลังดี
ใช่ใช่ใช่
หยุดไม่ได้เลยอ่ะ ดูสิ
ได้ยังมีหลายอย่างนะ
อ๋อโอเคค่ะข้าวผัดปู
อ่ะมากินเลย
อ่ะชิมเลยค่ะ
พี่เป็นคนชอบกินรสจัดนะ
หรอ
พี่ต้องขอพริกเขานิดนึง
อ่ะแล้วอ๋อหมายถึงว่าอันนี้ใช่ไหม
ไม่พริกนี้พริกนี้พริกป่นพี่ไม่เอาอะดา
ว่าเอ๊ะ
พี่เอาพริก
ข้าวผัดปูต้องใส่พริกป่นเหรอวะ <laughs> ในใจอย่างนี้ เออพริกน้ำปลาเขาดูแบบดูเลิศนะ
อ่าดีไหมดีไหม กินแล้วพริกแซ่บป่ะ
อืม พริกแซ่บมาก
แล้วดูพี่กินใช้ช้อนใช้ช้อนกับตะเกียบ
ไม่เป็นไรเรา mix and match ได้
อืม
อืมรสมาก
ไอ้พริกน้ำปลาเขาอร่อยนะ
ใช่ใช่พริกน้ำปลาอร่อย
ข้าวผัดผัดแห้งดีนะหอมด้วย
เฮ้ยแต่เออแต่ด้าชอบข้าวผัดปูที่ไม่ได้ผัดมันมากนี่เขาผัดแบบแห้ง
แฮะเรามาเมนูที่ด้าชอบที่สุดก่อน
ๆได้เลยค่ะ เนี่ยการทานขนมจีนพวกเนี้ยเราต้องใช้มือนะในการหยิบผักอะไรอย่างนี้ไง
มันข้นจริงๆอ่ะ
จริงรสมากชิมค่ะ รสค่ะ อืม
ชอบนะ
รสมากตัวน้ำยาเขาอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเคี้ยวเนื้อปลาแบบกรุบกรุบกรุบเล็กๆอะคือรู้สึกได้ทุกอนูว่ามีปลาอยู่
อืม อืม
อืม
อันนี้ได้อร่อยอร่อยไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอมาชิมอีกจานหนึ่งก่อนนะ
เชิญค่ะอันนี้คือหมูทอดอ๋อหมูกระเทียมเหรอคะ
ข้าวหมูกระเทียมข้าวหมูกระเทียมใช่ใช่อันนี้เขาก็จะทำหมูไว้เป็นสิบโลต่อวันเหมือนกันนะสิบโลถึงสิบห้าโล
อืม
แล้วก็หมูเป็นเนื้อเนื้อเลยเนี่ยแล้วก็หั่นชิ้นลงมาโปะข้าวและที่สำคัญ มันมี ไอตัว พริกน้ำปลาที่พี่ชอบอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเอาพริกป่นมาให้พี่นะพี่เอาพริกนี้นะ
อ่า อ่า หมูเป็นยังไงคะ คือ
เต็มปาก
อ๋อโอเคนึกว่าชี้ตัวเองหมูเป็นยังไงคะ <laughs> ล้อเล่นนะ
ฉันเปลี่ยนเรื่องไม่คุยกับเธอละเนื้อหมูอะค่อนข้างจะอร่อยนุ่มไม่มีมันรสชาติหมักกำลังดีแล้วกินกับอียิ่งอีน้ำจิ้มเขานะอีพริกน้ำปลาเขานะอร่อยมากอะ
ใครรู้ว่าอาหารแบบง่ายๆนะหมูกระเทียมแค่เนี้ยแต่ทานแล้วแบบเลิศมาก
ใช่ซึ่งถ้าถามจริงนะอันเนี้ยเด็กๆกินสบายเลยอะ
อืม
แต่ว่าถามว่าเรากินกันขนาดนี้เราจบไหมเราไม่จบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูกันไปนะหิวกันไปนะเพราะฉันจะกินจริงจังกันแล้ว
ค่ะ โอเค
โอเค
ได้ค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
อิ่มมากบอกเลยค่ะ
เห็นไหม
ตอนแรกเข้าไปเนี่ย ตอนแรกด้าหุ่นเหมือนกับไง
อืม
หุ่นเหมือนพี่ลูกเกดเลยนะ
อ่าออกมา
พอออกมาตอนนี้กลายเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
<laughs> หุ่นเริ่มเหมือนบุโกะโต๊ะอ่อนแล้วก็โกติผสมกันละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอร่อยแต่คือจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบว่ามากินร้านนี้เนี่ยมาง่ายเพราะอย่างที่บอก
ค่ะ ใช่ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยมานะคะ
อืม
มาที่ซอยวัชรพล
ใช่
ก็คือมาตั้งแต่นี่เลยปากซอยวัชรพลไล่มาเรื่อยๆนะคะ
ตลาดถนอมมิตรตามทางมาเรื่อยๆเลย
ตามทางมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ก่อนถึงห้าแยกวัชรพล
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ จะหาง่ายมากอยู่ทางซ้ายมือนะคะ
ใช่แล้วร้านใหญ่เนี่ยมีป้ายชัดเจนว่าร้านธัญพร
ร้านใหญ่จะมีป้าย ใช่ค่ะ
อาด้าจ้าแล้วสมมติถ้าเกิดว่าคนอยากจะดูรายการเราเทปเนี้ยเนี่ยหรือมาดูย้อนหลัง
ค่ะ ค่ะ อืม
เราติดตามได้ที่ไหนบ้างอ่ะ
ก็ติดตามได้ใน YouTube นะคะ Yummythailand ที วี นะคะ หรือว่าจะติดตามผ่านทาง Facebook แล้วก็ทาง ไอ จี ที่ yummythailand นะคะ
เห็นป้าเห็นมาได้ยังรู้เลยจ้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูแล้วก็คราวหน้าเนี่ยก็จะพาไปกินของอร่อย ซึ่งเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวคราวหน้าด้าจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ
ก็ถ้าพี่เกียร์ชวนด้าก็มาค่ะ เพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับด้า
ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากกินต้องได้กินจ้า
ถูกค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราไปกันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ โอเคได้เลยพี่เกียร์มีอะไรชวนเลย
นะนะนะ ได้ได้คิดถึงนะจ๊ะมา
ค่ะ บ๊ายบาย โอ
อื้ มบ๊ายบายจ้าไปละ
บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ